Like a bomba!
ยังไงครับ มาอีกไหม สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้พบกับแปะอีกแล้วนะวันนี้แปะจะพาทุกคนไปเล่นเกมตำนานมังกรไปเลยดีกว่า ไม่ใช่ตำนานปลาคาร์ฟนะ <laughs> ว่าเข้ามาแล้วสวยงาม เหมือนอยู่ในวัดจีนเลยทุกคน วันนี้อยากจะเล่นแบบว่าสักมันไม่มีหนึ่งร้อยนะแล้วกันเอาเก้าสิบไป นี่เปิดโบ เป็นเกมที่สวยงามนะทุกคน แปะชอบเล่นจริงๆไปมาถึง มาถึงได้หมุนฟรีสองสองรอบ อือหือแล้วได้สักเท่าไหร่วะ ยังไงครับ มาอีกไหม เกมโบนัสเลี้ยวมาถึงได้โบนัสเลยว่ะทุกคน นี่ นี่มันเพลินตรงนี้แหละที่แปะชอบอ่ะนี่หมุนติ้วไป มันเพลิดเพลินเลยทีเดียวเชียว นี่ปลาบูทองมาเลี้ยวอ่ะเอ้ยกะอ้ายนะไอ้ขี้หาย ยังไง ไหนเท่าไหร่ตกลงที่เท่าไหร่ตกเท่าไหร่วะตกอุ้ยบังสามเอง ไม่สมกระแถเนี่ย เอาอีก แล้วไงตกเก้าร้อยโอ้ยน้อยกว่าเดิมอีกไอ้ที่เป๋ง ไปพ่นมังกรพ่นไฟพูดผิด ไม่ตกที่ปลาวะ ปุ๊บพ่นเบาๆยังไงขอปลาเงินหน่อยเร็ว ปลาเงินมาไหมไม่ถึงไอ้ที่หาย มีหญิงก็ต้องมีหยางดิวะ โอ้ยไม่ค่อยลุ่งเว้ย ไม่เป็นไรครับค่อยๆปั้นไป เหลืออีกตั้งกี่หมุนนะ ยาวๆว่าบอกเลย ไม่แตกนอกก็ดีแตกนอกก็ดี ไปเรื่อยๆ แต่จะไปไวแล้วเกินนะมึงพักแตกบ้างก็ได้ ยังไง อือหือ แม่งหมูนังเหลือเกินนึกว่าค้างเลี้ยวนะ สงสัยเน็ตอ้วไม่ค่อยรีนะ ไปเรื่อยๆ เฮ้ยเหมือนขาดทุงหรือเปล่าวะ อืมไม่เป็นไรแตกอยู่มาแล้วมีหญิงต้องมีหยาง ไป โบนัสครับโบนัสมาก่อนกินทุกวันช็อกโกแลตไอ้นั่นมันโดนัทไอ้ที่ไหนตลกจริงๆ <laughs> หล่อด้วยตลกด้วย <laughs> จะใครอ่ะอ้วยเอง ไปรางวัลกล้องโต โตตรงไหนวะไอ้ชิเป๋ง อืม ซีสัวตานะ ไปโบนัสมาอีก มาเรื่อยๆนะทุกคน โบนัสโบนัสมา สวยครับอืมสงสารแต่แม่ปลาบู อ่าวันนี้โอ้ยต้องกดแรงแรง แรงแรง เท่าไหร่วะ พันสามได้เท่าเดิม ฟึบขอปลาเงินปลาทองหน่อย เท่าไหร่แค่แค่เท่าเดิม <laughs> ขออีกได้มุ้ยนี่ เฮ้ย ยังไง ไอ้ชิบหาย แม่งเท่าเดิมเว้ย ไป กดเบาๆแล้วกดแบบเคี้ยวๆ ปลาทองมาแล้วจ้าแม่ปลาบูมาแล้ว ขอปลาเงินอีกตัวได้ไหม ปลาเงิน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 โอ้ยพอดีเป๊ะ จอดพอดีเลยชิบเป่ง สวยงามนะอย่างนี้คุยกันยาว ปึ๊บ ยังไง ขออีกโอ้โหสองพันเจ็ดโอเคเยอะที่สุด ฟึบดอกสุดท้ายแล้วขอให้ถึงหมื่นเลยได้ไหมมันไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะ เจ็ดพันโอเคไม่เป็นไรครับ เกือบแปลกพังเนี่ย อุ้ยสวยงามค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ สิบสามหมุนสุดท้ายครับ มาลุ้นกันต่อขอจบแบบสวยๆ จะเป็นยังไงครับทุกคน อืม หกร้อยสามสิบ โอเคก็ยังไล่นะทุกคน เก้าหมุนแล้ว เจ็ดหมุนก็เลี้ยวหกหมุนก็เลี้ยวอือหือไปอย่างไวมีหญิงก็ต้องมีหยางเอาอีกเลี้ยว ได้อีกแล้วใช่ไหมอือหือหมุนฟรี มีหญิงก็ต้องมีหยางนะทุกคน ครับสองหมุนอือหือจบเลี้ยวนะกำไรแล้วไม่เป็นไรว่าไม่เสียหายนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะว่าไปกล่องนาไปใช้ตังกล่อง